ไอจีแทบแตก ปันปันโชว์นุ่งแซบคอมเมนต์ถล่มโฟกัสผิดจุดค่ะ ถึงแม้ว่าจะไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นภาพของนักแสดงสาวปันปันสุทัตตา ที่อยู่ในชุดบิกินี่เต็มๆ ออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่นะคะ แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะคะ เจ้าตัวก็ทำไอจีถึงกับลุกเป็นไฟเลยล่ะค่ะ เมื่อเธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองที่อยู่ในชุดบิกินี่สีเหลืองตัวจิ๋วพร้อมกับอวดความขาว พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า ลงก็ได้นานๆทีนะ โดยภาพดังกล่าวนะคะ เรียกได้ว่าหุ่นของปันปันในตอนนี้ทั้งเฟิร์มแถมยังเป๊ะทุกสัดส่วนเลยค่ะ ก็มาจากการดูแลตัวเองเป็นอย่างดี มีลอนกล้ามท้องเบาๆ โพสท่าเผลอๆทำเอาใจละลายไปเลยล่ะค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ